สวัสดีนะครับคุณชัยวุฒิแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะที่อยู่ในห้องซูมนะครับ ก็ ในนามของ บี โอ ไอ นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสวทชนะครับที่ให้เกียรติทาง บี โอ ไอ นะครับมานำเสนอในเรื่องของรายละเอียด มาตรการ สี่จุดศูนย์ ในวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวและแนะนำชื่ออีกครั้งหนึ่งนะฮะผมสุทธิเกต ทัดพิทักษ์กุลนะครับรองเลขาธิการของ บี โอ ไอ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะมีเวลากันประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะครับแล้วก็บวกกับถามตอบด้วยก็คงจะมานำเสนอในเรื่องของ รายละเอียดนะครับในมาตรการ สี่จุดศูนย์ ให้คร่าวๆนะครับ คราวนี้ก่อนที่ผมจะไปพูดถึงรายละเอียดในเรื่องของมาตรการ สี่จุดศูนย์ เนี่ย คงต้องค่อยนำเรียนในเรื่องของตัวมาตรการของ บี โอ ไอ ในปัจจุบันก่อนนะครับ บี โอ ไอ ในปัจจุบันนะครับเรามีการกำหนดกรอบในเรื่องของตัวยุทธศาสตร์ส่งเสริมการลงทุนนะครับเป็นระยะเวลา ห้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีที่แล้วนะครับถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับโดยสำนักงานนะครับเราตั้งคอนเซปต์ไว้ว่าในเรื่องของยุทธศาสตร์ส่งเสริมการลงทุนระยะ ห้า ปีนี้นะครับเราจะพยายามนำพาประเทศไทย ไปสู่คำว่าเศรษฐกิจใหม่ นะครับคราวนี้พอมันมีตัว vision แบบนั้นเกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องมีในเรื่องของจุดเป้าหมาย นะครับที่จะดำเนินการให้ไปถึงจุดคำว่าเป็นประเทศไทยไปสู่เศรษฐกิจใหม่นะครับ เรากำหนดเรื่องของเจ็ดเป้าหมายไว้นะครับอย่างที่อยู่ในสไลด์ที่อยู่ในข้างหลังผมนี้นะครับก็มีตั้งแต่ในเรื่องของการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมนะครับเร่งการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมไปสู่ความเป็น smart แล้วก็ความยั่งยืนนะครับผลักดันไทยเป็นศูนย์กลางธุรกิจระหว่างประเทศและก็ของภูมิภาค ส่งเสริมสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ลืมไม่ได้นะครับ เรื่องของพื้นที่นะครับก็เป็นตัวเป้าหมายที่ห้านะครับส่งเสริมการลงทุนตามศักยภาพของพื้นที่ นะครับมีการส่งเสริมการลงทุนนะครับเพื่อชุมชนและสังคมด้วย แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการ ส่งเสริมการลงทุนของไทยไปสู่ต่างประเทศนะครับเพื่อขยายโอกาสทางธุรกิจนะครับ คราวนี้ภายใต้มาตรการ สี่จุดศูนย์ นะครับก็อยู่ภายใต้เป้าหมายที่สองของเรานะครับในเรื่องของการเร่งเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมไปสู่ความว่าเป็น smart แล้วก็ความยั่งยืนนะครับ คราวนี้ในเรื่องของ รูปแบบการส่งเสริมนะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ มีหลายคน ถามมาที่ บี โอ ไอ นะครับว่า บี โอ ไอ เนี่ยนะฮะเราให้การส่งเสริมในกลุ่มธุรกิจอะไรบ้างนะครับณวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านเห็นในสไลด์นี้ก็จะเห็นว่าในการส่งเสริมของเราเนี่ย เรามีการส่งเสริมให้อยู่ประมาณ สิบ หมวดกิจการ แต่ว่าคำว่า สิบ หมวดกิจการเนี่ยนะครับมันเป็น สิบ หมวดใหญ่เสร็จแล้วมันก็จะมีประเภท ย่อยๆลงไปนะครับ สิบ หมวดนั้นได้แก่อะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ เช่นเรื่องของเกษตร เรื่องของการแพทย์นะครับ เรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ เรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ อันนี้เป็น สิบ หมวด แล้วก็ใน สิบ หมวดนั้นนะครับ ก็จะเห็นในสไลด์ก็จะเห็นว่ามันแตกย่อยมาเป็น สี่ร้อย กว่าประเภทกิจการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราส่วนหนึ่งนะฮะ เราก็มั่นใจว่าในธุรกิจที่เราให้การส่งเสริมเนี่ยก็ครอบคลุมอยู่หลายธุรกิจที่ประกอบกิจการในเมืองไทยนะครับ นอกจากนั้น <coughs> นะครับ เรามีในเรื่องของการให้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมนะครับ แน่นอนว่าในสิ่งที่เราให้การส่งเสริมเนี่ยนะครับ เราจะให้สิทธิประโยชน์ ที่เป็นพื้นฐานของตามประเภทธุรกิจ ทำธุรกิจแบบนี้จะได้สิทธิประโยชน์พื้นฐานอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในตัวผู้ประกอบการเองนะครับ มีการ <coughs> กิจกรรม ที่ดีแล้วก็ส่งเสริมในสิ่งที่มันดีขึ้นนะครับ เช่นในเรื่องของการทำ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ ก็สามารถที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาด้วย แล้วก็บางส่วนเองนะครับ <coughs> เราก็มีมาตรการส่งเสริมการลงทุนเฉพาะด้าน ซึ่งเป็นในเรื่องของตัว Agenda Base ด้วยนะครับ ก็อันหนึ่งที่ผม นำเสนอที่เป็นตัวสีแดงไว้ก็คือเรื่องของมาตรการยกระดับอุตสาหกรรมนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ โฟกัสตรงๆกันที่มาตรการยกระดับอุตสาหกรรมนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะคุณอดุลก็ได้มีการพูดถึงเหมือนกันนะครับว่าในเรื่องของการส่งเสริมมาตรการยกระดับอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับของ บี โอ ไอ เองเนี่ยนะครับนอกจาก สี่จุดศูนย์ แล้วนะครับก็มีหลายส่วนด้วยนะครับ เช่นเรื่องของตัวระบบอัตโนมัติ เรื่องของดิจิทัลนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนพลังงานใช้พลังงานทดแทน แล้วก็เรื่องของมาตรการความมาตรฐานของเรื่องของความยั่งยืนระดับอุตสาหกรรมนะครับ คราวนี้ตรงนี้ต้องอธิบายเพิ่มเติมก็นิดนึงนะฮะว่า โดยปกติของ บี โอ ไอ นะครับในหลักๆเนี่ย เราจะให้การส่งเสริมกับการลงทุนที่เกิดขึ้นใหม่ นะครับ แต่ <coughs> ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ประกอบการรายเดิม ซึ่งดำเนินกิจการมานานแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะไม่ได้รับการส่งเสริมมาก่อน หรือว่าได้รับการส่งเสริม บี โอ ไอ มาก่อน แต่ว่าสิทธิประโยชน์หมดไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทำไปโดยใช้เทคโนโลยีเดิม รูปแบบเดิมนะครับ แต่วันนี้ในเรื่องของเทคโนโลยีมันมีการเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ย บี โอ ไอ ก็เลยทำมาตรการยกระดับอุตสาหกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อมาส่งเสริมผลักดันนะครับผู้ที่ดำเนินการอยู่เดิมเนี่ยนะครับให้มีการ อัปเกรด อัปเดต เปลี่ยนแปลงทุกเรื่องของเทคโนโลยี เอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นภายใต้มาตรการยกระดับอุตสาหกรรมนี้นะครับ เราเน้นเป้าหมายให้การส่งเสริม แล้วก็ผลักดันให้ผู้ประกอบการรายเดิมที่ทำมานานแล้ว สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ มีการเปลี่ยนในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยนะครับ เข้ามาดำเนินกิจการนะครับ โดยทั้งหมดเหล่านี้เราก็จะให้สิทธิประโยชน์ที่ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เพื่อว่าในเรื่องของการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับนำเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาใช้อย่างที่ผมได้นำเสนอไว้ ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของเงื่อนไข นะครับเงื่อนไขแรกนะครับอย่างที่ผมได้เรียนพูดไว้ก็คือว่าเป็นโครงการที่ได้รับการส่งเสริมมาก่อนนั้นๆและอาจจะเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้ว แล้วก็สิทธิประโยชน์ของ บี โอ ไอ โดยเฉพาะในเรื่องของการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยนะครับได้สิ้นสุดไปนะครับวันนี้ยังวันนี้นะครับเสียภาษีแต่เดิมเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยเสียภาษีเพราะว่าได้รับ บี โอ ไอ แต่วันนี้พอ บี โอ ไอ หมดไปแล้วนะครับวันนี้ก็เลยต้องเสียภาษีกลุ่มนี้สามารถเอาโครงการเนี่ยกลับมาขอเราใหม่ได้ภายใต้มาตรการยกระดับอุตสาหกรรมหรือนะครับจะเป็นในกรณีที่สองนะครับที่เป็น สถานประกอบการหรือบริษัทหรือโรงงานที่ไม่เคยได้รับการส่งเสริมมาก่อนนะฮะแต่ว่าทั้งกรณีที่หนึ่งแล้วก็กรณีที่สองเนี่ยนะครับก็ต้องทำธุรกิจในประเภทกิจการที่ บี โอ ไอ ให้การส่งเสริมอยู่ณวันที่คุณสนใจมารับขอรับการส่งเสริมการลงทุนนะครับ คราวนี้ในเรื่องของขอบข่ายภายใต้มาตรการนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเราเป็นมาตรการพิเศษ ที่ให้การส่งเสริมกับโครงการที่ทำอยู่เดิมนะครับโดยที่ว่ากลุ่มกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับจะเคยได้รับการส่งเสริมหรือไม่เคยได้รับการส่งเสริมก็ตามถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ได้รับการส่งเสริมแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นโครงการที่สิทธิประโยชน์ทางด้านการยกเว้นภาษีหมดไปนะครับ ครับอันนี้มันมีหลายตัวนะครับผมขออนุญาต พูดแต่ละตัวก่อนเพื่อให้โยงไปสู่ในเรื่องของ สี่จุดศูนย์ นะฮะอย่างสไลด์อันนี้ก็เห็นว่ามันมีการ มาตรการในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรระบบอัตโนมัติเรื่องของดิจิทัลนะครับสุดท้ายเป็นเรื่องของ สี่จุดศูนย์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพูดโฟกัสเฉพาะตัวด้านบนแล้วก็สุดท้ายจะไปโยงในเรื่องของ สี่จุดศูนย์ นะครับว่าคุณทำแล้วคุณได้อะไรนะครับ ครับคราวนี้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเครื่องจักร นะครับเราก็จะให้สิทธิประโยชน์นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าโครงการยื่นเสนอมานะครับแล้วก็นำเสนอในเรื่องของรายละเอียดในการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรในสายการผลิตนะครับเช่นเปลี่ยนเครื่องจักรนะครับเปลี่ยนสายพานระบบสายพานอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่า ยื่นเสนอโครงการเข้ามานะครับก็จะได้รับในเรื่องของการยกเว้นตัวอากรเครื่องจักรถ้ามีความจำเป็นจะต้องนำเข้าเครื่องจักรมาจากต่างประเทศนะครับสิทธิประโยชน์ของ บี โอ ไอ เนี่ยก็สามารถที่จะได้รับการยกเว้นอากรเครื่องจักรตรงนั้นนะครับสุดท้ายนะครับพอมาติดตั้งในโครงการนะครับเสร็จแล้วดำเนินการผลิตออกไปจะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นะครับเป็นเวลาสามปีนะครับสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งของเงินลงทุนที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นระบบอัตโนมัติ นะครับระบบอัตโนมัติแต่ถ้าเกิดว่าภายใต้เงินลงทุนของระบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะหาซัพพลายเออร์ในประเทศได้นะครับเป็นไทย content สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้ทั้งก้อนเลย ผมขออนุญาตยกเป็นตัวอย่างภาพในเรื่องของตัวเงินเพื่อเห็นชัดละกันนะครับ สมมติว่าผมมีการลงทุนประมาณสัก หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ เป็นระบบอัตโนมัติ Import จากต่างประเทศเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าโครงการแบบนี้จะได้รับการยกเว้นภาษี สาม ปี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย ล้านบาท ก็คือ ห้าสิบ ล้านบาทสำหรับในเรื่องของการยกเว้นภาษีเงินได้ แต่ถ้าเกิดว่าผมเป็นอีกโครงการหนึ่ง ลงทุนใน หนึ่งร้อย ล้านเหมือนกัน แต่ว่าแบ่งเป็นว่า หกสิบ ล้านนะครับเป็นของที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ อีก สี่สิบ ล้านนะครับเป็นของที่จัดหาซื้อในประเทศไทย ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับในเรื่องของสัดส่วนซัพพลายเออร์ไทยหรือไทย content เนี่ยมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ากรณีที่ผมยกตัวอย่างนี้ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโครงการนี้นะครับจะได้รับการยกเว้นภาษี สาม ปีเป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อย ล้านบาทคือเต็มจำนวนเลยนะครับ ตรงนี้เรามีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนในเรื่องของผู้ประกอบการไทยนะครับที่เป็นในเรื่องของตัว local supplier นะครับเรื่องของตัว เอส ไอ ไทยนะครับให้เข้ามามีบทบาทในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของระบบอัตโนมัติในประเทศไทยด้วยนะครับ อันนี้เป็น กรณีที่ใช้สองอย่างนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นกรณีที่ มีการติดตั้งเครื่องจักร นะครับที่เป็นระบบอัตโนมัติ นะครับเป็น fully automate นะครับต้องมีในเรื่องของการนำเสนอแผนเข้ามามีการใช้เครื่องจักรมีการใช้ระบบเช่น SCADA พี แอล ซี เนี่ยมาใช้ในโครงการก็จะเป็นในเรื่องของระบบอัตโนมัติ และระบบอัตโนมัตินะครับในแง่ของ บี โอ ไอ ก็แบ่งออกมาเป็นสองสิทธิ์ก็คือว่า วงเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าใช้ในเรื่องของการลงทุนที่มาจากต่างประเทศ นะครับมาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการใช้ในเรื่องของไทยคอนเทนต์นะครับเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับการยกเว้นภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจำนวนเลย อีกอันหนึ่งนะฮะกรณีที่ มีการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรที่ไม่ใช่ระบบอัตโนมัติเป็นแบบ stand alone อันนี้มีเพียงแพ็กเกจเดียวก็คือในเรื่องของการยกเว้นภาษีเงินได้เป็นเวลา สาม ปี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน แล้วก็มีการกำหนดตัวชี้วัดไว้ว่าในกรณีที่คุณทำลักษณะแบบนี้ในการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรตัวชี้วัดโดยเฉพาะเรื่องของการ ลดต้นทุนต่อหน่วยการผลิตนะครับแล้วก็เรื่องของ yield เป็นสิ่งที่เราจะมาตรวจสอบดูว่าสามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ yield แล้วก็มีการเพิ่ม yield ได้หรือไม่ในตัวโครงการ นะครับ อันนี้เป็นในเรื่องของรายละเอียดตัวชี้วัดสำหรับโครงการที่ไม่ใช่ระบบอัตโนมัตินะครับ อันที่สองนะครับเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยนะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามองภาพเมื่อกี้นะครับเรื่องของการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรหรือระบบอัตโนมัติเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการลงทุนในส่วนของฝั่งโรงงานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งลงทุนทางด้านออฟฟิศหรือสำนักงานเองที่ต้องมีการใช้ระบบในเรื่องของดิจิทัลเข้ามา บี โอ ไอ ก็มีแพ็กเกจแบบนี้ด้วยเรียกว่าเป็นมาตรการด้านส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ตรงนี้นะครับในเรื่องของขอบข่ายก็จะมีการใช้มีการนำเสนอนะครับผู้ประกอบการสามารถนำเสนอในเรื่องของระบบเข้ามานะครับอย่างเรื่องของระบบ เอ อาร์ พี หรือเรื่องของ Machine Learning นะครับเรื่องของการใช้ Big Data นะครับ ลักษณะของสิทธิประโยชน์ที่เราให้นะครับก็คงคล้ายๆกับเมื่อกี้แต่อันนี้มีเพียงแค่ option เดียวก็คือว่าถ้าเป็นลงทุนในการที่ว่าคุณซื้อเรื่องของระบบดิจิทัลระบบ อี อาร์ พี นะครับมีการใช้ Big Data หรือแม้กระทั่งการใช้ในเรื่องของ Cloud Cloud Service หรือว่าเรื่องของตัว Data Center นะครับก็จะได้รับการยกเว้นภาษีเป็นเวลา สาม ปีสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายที่ลงทุนทางด้านดิจิทัลตรงนี้นะครับ ก็มีการนำเสนอแผนนำเสนอแผนเนี่ยก็แบ่งเป็น สาม กลุ่ม หนึ่ง ในเรื่องของการนำซอฟต์แวร์มาใช้ สอง การใช้ เอ ไอ นะครับ สาม ในเรื่องของการใช้ในเรื่องของซอฟต์แวร์หรือระบบสารสนเทศมาใช้ในการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างระบบของบริษัทกับระบบออนไลน์ของภาครัฐนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับนี้เป็นตัวอย่างที่ มีให้เห็นนะฮะว่าในเรื่องของรายละเอียดต่างๆในเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์ Cloud Center Service แน่นอนว่า ผมบอกไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของในเรื่องของเงินลงทุนแต่ว่าถ้าเป็นการใช้ในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ไม่ได้พัฒนาในประเทศนะครับเราอาจจะขอลดในเรื่องของการนับสัดส่วนลงนะครับเหลือประมาณที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตรงนั้นนะครับ สุดท้ายนะครับในเรื่องของ สี่จุดศูนย์ รายละเอียด สี่จุดศูนย์ นี่คืออะไรนะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงในเรื่องของ Automation เรื่องของเครื่องจักรเรื่องของดิจิทัลมันแยกกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบ สี่จุดศูนย์ อันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง บี โอ ไอ กับสวทช.นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภายใต้มาตรการ สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็คือรวมเรื่องของระบบอัตโนมัติกับเรื่องของดิจิทัลเข้าด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่น่าแปลกใจที่เมื่อกี้เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับคุณอดุลได้พูดถึงในเรื่องของการที่บริษัทของคุณอดุลเองนะครับได้รับการส่งเสริมภายใต้มาตรการ สี่จุดศูนย์ แล้วก็คุณอดุลเนี่ยได้นำเสนอในเรื่องของรายละเอียดของโครงการก็เห็นว่าเป็นการ integrate รวมกันเรื่องของระบบ automation กับเรื่องของดิจิทัลนะครับอันนี้แหละครับก็เป็นที่มาของการที่เราให้การส่งเสริมในเรื่องของ สี่จุดศูนย์ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง บี โอ ไอ กับทางสวทช รายละเอียดตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นสิ่งที่เปรียบเทียบให้เห็นภาพอีกอันหนึ่งก็คือว่า ถ้าไม่ใช่ สี่จุดศูนย์ จะเห็นว่าในเรื่องของการยกเว้นภาษีเงินได้เนี่ยมันจะมีสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้ในเรื่องของระบบที่นำเข้ามาจากต่างประเทศหรือเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่ามีไทยคอนเทนต์มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทางด้านขวามือของผมที่อยู่ทางด้านหลังของผมเนี่ยจะเห็นว่าในเรื่องของ Industrial สี่จุดศูนย์ เนี่ย มีแค่ option เดียวก็คือ option ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ สี่จุดศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องจักรที่ Import เข้ามาหรือใช้เครื่องจักรที่ใช้ไทยคอนเทนต์สัดส่วนเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับก็จะได้สัดส่วนในเรื่องของการยกเว้นภาษีก็คือเป็นเวลา สาม ปี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนตรงนั้นไปเลยภายใต้นิยามของคำว่า สี่จุดศูนย์ คราวนี้การทำงาน สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับตัวผู้ประกอบการเองนะครับมีการเสนอแผนการลงทุน แล้วก็รายละเอียดของตัวเครื่องจักรนะครับว่าเป็นในเรื่องของเครื่องจักรที่เป็นไปตาม <coughs> ในเรื่องของวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายของคำว่า สี่จุดศูนย์ โดยการทำงานตรงนี้นะครับก็คือว่ายื่นรายละเอียดนะครับนำเสนอรายละเอียดมาที่ทางสวทชก่อนนะครับสวทชเนี่ยก็จะดูแผนภาพรวมว่าในเรื่องของการลงทุนของบริษัทนะครับเป็นไปตาม นิยามคำว่า สี่จุดศูนย์ หรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพิจารณาเรื่องของระบบอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณาในเรื่องของดิจิทัล จากนั้นเนี่ยนะครับสวทชเองก็จะมีในเรื่องของความเห็นเนี่ยส่งตรงไปที่ บี โอ ไอ ว่าโครงการแบบนี้นะครับมีการใช้เครื่องจักรระบบอัตโนมัติ มีการใช้ระบบดิจิทัล มีการประเมินในเรื่องของคะแนน นะครับเป็นคะแนนคะแนนเท่าไหร่อยู่ในข่ายที่เป็น สี่จุดศูนย์ หรือไม่ พอได้ตรงนี้มาปุ๊บก็จะส่งมาที่ บี โอ ไอ แล้วก็ บี โอ ไอ ก็จะนำรายละเอียดตรงนี้นะครับไปสู่ในเรื่องของการพิจารณาโครงการ แล้วก็เสนอในเรื่องของการอนุมัติโครงการต่อไป นะครับ อีกอันหนึ่งที่นำเสนอไว้ก็คือในเรื่องของกิจการที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่ม B นะครับ กลุ่ม B คืออะไร ก็เป็นกลุ่มกิจการที่ เป็นการลงทุนใหม่ นะครับ แต่ว่าเขาจะมีในเรื่องของ list บี โอ ไอ ประกาศอยู่ว่ากิจการลงทุนแบบนี้ บี โอ ไอ ให้การส่งเสริมในเรื่องของการยกเว้นอากรเครื่องจักร ยกเว้นอากรวัตถุดิบ ในเรื่องของ การให้เรื่องของวีซ่า Work Permit แต่ว่าจะไม่ให้ภาษีสิทธิภาษีในเรื่องของการยกเว้นภาษีเงินได้ แต่กิจการกลุ่ม B ตรงนี้เองนะฮะก็สามารถที่จะมาขอในเรื่องของภาษีเงินได้ได้ ถ้าเขามีการนำในเรื่องของเครื่องจักรระบบอัตโนมัติมาใช้ในกิจการนะครับ หรือแม้กระทั่งการทำในเรื่องของ สี่จุดศูนย์ ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้เป็น success case นะครับ หลายๆบริษัท อันนี้เป็นแค่เพียงแค่มานะครับ ว่าก็มีหลายบริษัทนะครับที่หลังจากที่เราออกมาตรการ สี่จุดศูนย์ ตรงนี้มาแล้วเนี่ยก็มาขอรับการส่งเสริม และวันนี้ก็ได้รับการอนุมัติไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดของ บี โอ ไอ นะครับที่เราให้การส่งเสริมภายใต้มาตรการ สี่จุดศูนย์ ครับ